บกนะครับเด้อบกบกเอาบกบก ครับผมถุงจักบาทครับ
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยบาทนะครับ หมากบกไม่มีเบอร์โทรนะครับเพราะว่า แก แกพกแต่เมียแกไม่ได้พกโทรศัพท์นะครับ
มีแต่ผู้เฒ่าทั้งเบิดครับ มีแต่ผู้เฒ่าก็คนแก่ทั้งเบิด
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ผมไปซื้อร้านนั้นมาแล้วล่ะแต่ว่าผมได้บอกครับ พ่อใหญ่ไว้ตั้งแต่มื้อเช้าไงเขาบอกว่าผมมาถามหาร้านนั้นบักบก
ครับ ครับครับ
เขาบอกกลับไปแล้วซั่นว่าอืมเดี๋ยวกระเบิดแล้วบ่บูดบ่บูดบ่เน่า
ครับบ่บูดบ่เน่า
อืมบ่แม่นอยู่
ถ้าเมื่อขันใหญ่มันอยู่ก็กระทุกแล้วก็ตากอีครับแหงเขาได้แห้งดี
ครับ อ๋อ
คนนี้แหงเขาได้แห้งดี
อืมครับ
ตามแม่มันแหงเนี่ยขัวมันสิบ่เหิงนะครับ
อ๋อ
มันขัวแล้วมัน
อ๋อขัวสิบ่เฮิงคือขัวขัวบ่โดนเนาะ
ครับ ครับขัวบ่โดนถ้าแม่นถ้าแม่นมันซุ่มนี่เราต้องขัวเหิงเหิงขัวโดนโดน
อ๋อ อ๋อของเหิง
เพื่อให้มันสุกครับ
ครับอืมครับ
ถ้ามัน ถ้ามันสุกแล้วเรา เรายองแบบนี้มันสิหลุดออกไปเลย นี่ตัวอย่างเลยครับ
อืม
นี่
ตอนนี้สุกแล้วมั้ยเนี่ย
ข้าวสุกแล้วครับ
อืม
ตัวอย่างมันนี่สมมติว่ามันสุกแล้วนี่นี่เขาใบ
นะครับท่านผู้ชมดู
นี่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 มันจะอ้อกเลยนี่ครับ
โอ อื
มันสิบ่ติดกันเลยนี่
มถ้ามันแห้งครับมันวะ
ข้าวแห้งคักนี่
เราคั่วเพิง
ครับ
คั่วไม่นานนะครับถ้ามันแห้ง
มัน ถ้ามันแห้งนี่ขัวโบนาน
ครับ
ถ้ามันเปียกต้องขัวขัวนานๆ
อ๋อ
ถ้าแม่นกินนะถ้าแม่นเฮ็ดนี่นี่บ่ออกก็แสดงว่าขัวบ่สุก
อ๋อครับครับอืม
เออเหตุผลมันแน่นอน ทุกทุกหน่วยครับมันถ้ามันสุกมันสิแบบเดียวกันเบิด
อืม
ยองมันก็แบบเดียวกันเบิดเลยนี่ครับนี่
นี่ครับหยองหยอง
ครับ
อ๋อ
ภาษาอีสานว่ายองยอง
<laughs> หยองออกมาจะเป็นสีขาวเนาะ
ครับ
ครับผม อืม อันนี้ลูกร้านมานี่
ร้านครับร้านทั้งเบิดครับ
อ๋อร้านทั้งหมดเลย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่องด้วยนะคะมาต่อย Channel นะคะ
อ้าวมีช่องอีก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
<laughs> ชื่อชื่อช่องอะไรนะจ๊ะ ชื่อช่องอะไร
มาต่อย Channel ค่ะ
มาต่อยมอสระอะ
มอม้าสระอะตอเต่าไม้จัตวาออ่างยอยักษ์ค่ะ
มาต่อย Channel อ๋อตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ตัว Channel เป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้มีหนึ่งพันสามร้อยกว่าคน
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับชาวกกอกเด็กเล็กๆครับหนึ่งพันสามร้อยคนหนูอยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก เอฟ ซี ให้
ตอนนี้ขอสักห้าพันนะคะ
ห้าพันนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ผมก็มีอยู่หนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าๆเอามาแบ่งให้น้อง มะต่อย
Channel ค่ะ
Channel เป็นภาษาภาษาไทยเนาะ
มาต่อยเป็นภาษาไทย ส่วน Channel เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เอาสะกดยังไงเนี่ย
มอม้าสระอะตอเต่าไม้จัตวาออ่างยอยักษ์
อ่า
C H A W N E L ค่ะ
อืมอ่านว่ามะต่อย Channel
ค่ะ
อืมหนูเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมเนี่ย
เรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
อยู่โรงเรียนที่ไหน
อยู่โรงเรียนบ้านกกตูมค่ะ
อ๋อบ้านกกตูมไม่น่าคุ้นๆเห็นออกทีวีอยู่นะเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
น่าหนูออกทีวีอยู่นะเนี่ยอยู่มสามแล้วนะครับเรามาช่วยคุณตาคุณยาย คุณปู่ พ่อใหญ่
มา
ไม่ใช่ตาครับ
มาอยู่
เป็น
เป็นตาครับ
มาช่วยตา
อ๋อเป็นตา
ไม่ใช่เป็นปูเป็นตา
เป็นตาอ๋อเป็นตาขาย
ทั้งสองอย่างค่ะ
ไปช่วยเล่นด้วยไปไอ้นี่ไปเอา
<laughs> อัน
ด้วย
ทำอะไรครับ
ทำแบบ น้าทำแหละ
อ๋อ
จริงๆทำทำอะไรนะตาเนี่ยอยากให้ทำจริงจัง
อ่าทำจริงจังครับ
เออถ้าเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่งได้มาทำ
อืม
ถ้าวันธรรมดาก็ไปเข้าโรงเรียนบางทีก็ครูให้ช่วยงานช่วยอะไรด้วย
อ๋อ อืมครับ
บางทีบางบางทีวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ไม่ได้พัก
ขอเบอร์หลานสิคะ
ช่วยงาน
ขอเบอร์หลาน เบอร์หลานนี่ใช่ไหม
เบอร์มาต่อยหนึ่ง
เออเบอร์มาต่อยเอาเบอร์มาต่อย
เบอร์หนูใช่ไหมคะ
ครับ
เอาเบอร์แม่หนูได้ไหม
หนูไม่มีเบอร์เหรอ
หนูก็มีค่ะ
อ่าเอาเบอร์หนูดีกว่า
เบอร์หนูนะคะ ศูนย์หกสาม สองสี่ศูนย์ เจ็ดเก้าหกสี่ นะคะ
อ๋อครับน้องมาต่อยนะครับอ้าวทีมงานผมมาครับนี่ผมหา ตัวอยู่ มี เอฟ ซี ถามหาอยู่
ดีดี
เพราะไงมีคนถามว่าจะถือเลขบ่
มันบออันครับมันยันยันเข้ามายันมันผิดกฎหมายครับ
บอเขาถามมาเจ้าเจ้าถือเลขยี่บอท่าน
ปิดเครื่องซะก่อนครับ
ไม่หนึ่งอ่ะอ่าบอมันเขาถามเจ้าถือเลขบอเขาท่าน
ถืออยู่ครับ
อ๋ออันบ่เป็นหยังแค่ถือกี่ตัวเนี่ย
ว่าเป็นยังอันนี้
บอโมเมนมันหน่วยใต้ดิน
โอ้ยบ่เป็นหยังครับเขาซื้อกันเบิร์ดนี่ผมก็ซื้อนี่ร้อยคูณร้อยบ่ผิดกฎหมายไอ้บอกบอกหวย
ว่าเป็นยังก็เป็นยัง
เอฟ ซี ผมนะครับได้ตัวไหนคนนี้
ยังยังบ่ท่านได้ได้
ยังไม่ได้
แต่ผมก้อนมัวได้
เขายังไม่ได้นะครับเดี๋ยวยังไงก็จะส่งข่าวให้ทุกท่านชมนะครับกดไลค์ให้แล้วขอบคุณครับอย่าลืมไปดูน้องมาต่อยให้หน่อยนะครับเด็กๆกำลัง กำลังจะทำ เกี่ยวกับอะไรอ่ะดีกว่าเอาเวลาที่
ไม่ได้ไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่มีประโยชน์เอาไปไปทำให้มันสิ้นประโยชน์นะครับเอามีเวลาอันมีค่าเล็กๆน้อยๆก็มาเล่นอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อเขามีรายได้เนาะ สิบบาทยี่สิบบาทก็ยังดี ก็ตอนนี้ก็ ก็มืดแล้วแหละ จะให้ผมพาไปไหนครับ
ก็ตอนไปหนูนะครับคือว่า
หนึ่งโลสองโลเครื่องบินก็ให้ขึ้นแค่เจ็ดโลนึง
หลานที่ดี
ฮะ
ไปเอาหนูมาครับ
อ๋อน้องจักรี
ตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะครับจะไลฟ์นะครับ
อืมน้องจักรีขอเบอร์
คนไทยมากระบอกก่อน
คนขายมากระบอกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเอาไปไหนแล้วล่ะน้องอันนั้นน่ะ
เอาหายแล้ว
น้องมาต่อยไปแล้วบอกครับ เอ่อยังไงก็ดูดูย้อนหลังนะครับเบอร์เบอร์เบอร์น้องมาต่อยเนี่ยเขาก็มีอยู่ ฝากไป ฝากผมนี่บอก
ครับ
โอ้ยขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณมากครับโอ้ย
ครับครับครับ มีมันแก้ว
คนนะ
ปิ้ง
มันปิ้ง
ที่ว่าย่างกระแมนครับ
อืมขอบพระคุณมากนะครับ
บักเตอรี่ต้มครับ
ยังไงก็เนี่ยคุณคุณตาของน้องมาต่อยเด้อเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะครับเบอร์โทรอยู่ในคลิป
ยังอุดหนุนได้นะครับ
อุดหนุนได้อุดหนุนได้เบอร์โทรดูย้อนหลังนะน้องมาต่อยเขาพูดอยู่ เดี๋ยวเข้าไปช่องมะต่อย
แนว
Channel ก็ได้นะครับไปไปคอมเมนต์ขอเบอร์คุณตาเนี่ยเขาขายบักกะบก ขายบักบกขายของปลาเนาะ
ตาตา ครับขายของปลาของหมกกระบกกล้วย ปลาเผา
อืม นี่ปลาเผาก็มีนะครับ
ข้าวโพดเผาข้าวโพดต้ม
ครับ ครับนี่ ใครอยากกินบอกนี่ครับผมซื้อไปฝากนะครับนี่คุณตาเขาก็ให้มาด้วยนี่
แล้วแล้วแล้วผมก็ได้ด้วยนะครับนี่ผมี่ก็ได้ด้วย
น คุณตาใจดีมากนะครับฝาก
นี่
บุ้ยของฝากคนนี้ กล้วยแล้วก็ข้าวโพดเนาะ วันนี้
มีไอ้อะไร มันแก้ว
อ๋อมันแก้วมันแก้วครับอืม
มันแก้วมันแก้วย่างครับ
เกี่ยวกับข้าวโพด
ครับ ครับ ผมมานี่ผมยังไม่ได้ใช้ตังค์ตัวเองสักบาทเลยครับก็เนี่ยโอ้น่ารักมากๆเลยครับบอกจากใจคนบ้านกกอก ใจดีมากนะครับ แค่ไป ไปถามนี่แกให้ชิมเลยนะครับบักกะบกก็ให้ชิมนะครับใจดีมากมายเลยครับ ก็กลับไปกรุงเทพก็เหลือตังค์เท่าเดิมดีจังเลย
อย่าลืม อย่าลืมยัง
นี่ก็คือความประทับใจของเชฟยันนะคะ ที่ได้ไปเยี่ยมบ้านกกอก ขอให้ทุกท่านรับชมด้วยความสุขนะคะ หากใครต้องการลูกกระบอกก็โทรสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเครือข่ายของเราด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสำหรับคลิปนี้แซบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ